สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้กับมุมเดิมๆนะคะ กล้วยด่างนั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูกล้วยด่างนะคะ ที่เราสั่งแบบหน่อขุดสดมานั่นเองนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะ ต้นกล้วยก็คลิปที่แล้วนะคะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้เขาฟื้นตัวกันทุกต้นแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีหน่อมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ดูนางเอกของเรานะคะ ของบ้านเราเองเนาะ ก็คือกล้วยด่างโนโนะนะคะ โนโนะกล้วยด่างนะคะ ราชินีกล้วยด่างสีชมพูนะคะ เขาจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็คือใบของเขานะคะจะมีด่างนะคะ แตกต่างจากกล้วยด่างชนิดอื่นๆนะคะ กล้วยด่างชนิดอื่นๆ ก็อาจจะเป็นด่างเขียวนะคะ หรือว่าแดงหรือว่าขาวนั่นเองนะคะ แต่ต้นกล้วยด่างโนโนะนะคะ เขาจะเป็นกล้วยด่างสีชมพูนะคะ ถ้าบ้านใดนะคะที่ปลูกไว้นะคะ จะทำให้สะดุดตานะคะ คนที่ผ่านไปมาเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นกล้วยที่มีลักษณะแปลก จะไม่ค่อยมีให้เห็นมากมายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราคาก็แรงอยู่นะคะ ตอนนี้ราคาแรงอยู่ในระดับหลักพันนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อก็จะอยู่ที่พันต้นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้หน่อเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 2,000 3,000 4,000 ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่า กระแสของเขานะคะยังแรงอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะปลูกนะคะ ก็ ลองไปหามาปลูกกันได้นะคะ ถ้าปลูกไว้ตอนนี้อนาคตนะคะ เขาอาจจะ ราคาอาจจะแรงขึ้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ อายุนะคะ ตอนที่ป๊อปได้รับมานะคะ จะเป็นใบเล็กนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปนะคะ ที่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ ใบจะเล็กแบบนี้นะคะ เนี่ยที่ได้รับมานะคะ จะเล็กกว่ากล้วยแดงอินโดอันนี้อีกนะคะ พัฒนาการนะคะ อายุ ที่เราลงปลูก 24 วันเนี่ยนะคะ ก็คือพัฒนาการของเขาเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนะคะ ถ้าอยากให้กล้วยด่างโนโนะโตเร็วหรือว่ากล้วยชนิดอื่นโตเร็วเนี่ย ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดใบเขานะคะ ตัดครึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดออกครึ่งใบครึ่งใบนะคะ ก็จะทำให้ <coughs> ต้นกล้วยนะคะโตเร็วขออภัยนิดนึงนะคะ เพราะดีว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ ก็เป็นดินร่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูนะคะ จะช่วยทำให้ดินโป่งแล้วก็ กล้วยของเราก็จะรากของเขาจะเดินได้เร็วขึ้น แล้วก็โตเร็วนั่นเองนะคะ ใบก้ามปูนี่มีประโยชน์นะคะ ต้นไม้ทุกชนิดชอบหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะปลูกกล้วยด่างโนโนะลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ ถ้างบไม่ค่อยมีก็ให้หาแบบเนื้อเยื่อนะคะ มาปลูกก่อนนะ ก็แบบของป๊อปนี่ก็เป็นกล้วยด่างโนโนะที่สั่งมานะคะ เป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะ แต่การสั่งกล้วยด่างไม้เนื้อเยื่อเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆเลือกร้านดีๆหน่อยนะคะ เลือกร้านที่เขาอนุบาลกล้วยแล้วให้ได้รับแสงแดดนะคะ ป๊อปปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ